ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ นะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้เราก็จะมาว่าด้วยกันเรื่องของคำในภาษาอังกฤษ คำพวกนี้เนี่ยนะคะ เวลาเราเขียนหรือว่าอ่านเนี่ย มันก็เห็นอยู่แล้วแหละว่ามันต่างกันใช่ไหมมันก็พอที่จะแยกกันออก แต่เมื่อเราฟังแล้วสิ บางทีมันก็ไม่แน่ใจนะ เอ๊ะว่าไอ้ที่เราฟังมามันต้องสะกดแบบนี้หรือว่าสะกดแบบนี้เนาะเอามาดูตัวอย่างกันนะคะคำนี้สั้นๆง่ายๆเลย DOE กับ DOUGH สองคำนี้สะกดต่าง แต่อ่านออกเสียงว่า doe doe D O E เนี่ยความหมายก็คือกวางตัวเมีย หรือว่าจะเป็นกระต่ายตัวเมียก็ได้ค่ะ ส่วน dough dough นี่ก็คือแป้งที่ผสมกันกับน้ำแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นเหมือนขนมปัง หรือว่าจะเป็นโดนัทก็ได้นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ dough D O U G ก็ยังเป็นสแลงอีกด้วยนะคะ หมายถึงเงินทองค่ะ I have a lot of time but little dough ฉันมีเวลาอยู่เยอะมากเลยคือเป็นคนเวลาเยอะ แต่ little dough ก็แปลว่าเวลาเยอะเงินน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเวลาไปทำมาหากินมันจะได้มี dough เยอะขึ้นนะคะ ถ้าเราฟังนะคะ dough เป็น dough หรือว่า dough ที่แปลว่าเงิน หรือว่า dough ที่แปลว่าแป้งเนี่ยมาเป็น doe ที่แปลว่ากวางเนี่ยมันก็จะกลายเป็นฉันมีเวลามากนะ แต่ฉันก็มีกวางตัวเมียตัวเล็กๆ มันก็จะไม่ใช่หรือเปล่าเนาะไม่ใช่เลยค่ะ มันก็จะฟังดูแล้วแบบพิลึกพิลึกนะ แปลกๆนะ ฉะนั้นเนี่ยบริบทของคำของประโยคสำคัญมากเลย และนอกจากนี้เนี่ยในภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะ doe doe นี้ยังเป็นภาษาพูดที่ใช้แทนคำว่า though อีกด้วยนะคะ though ที่แปลว่าแม้ว่าค่ะ มาต่ออีกคู่หนึ่งค่ะ cell cell C E L L cell ที่แบบเซลล์เซลล์สมองเซลล์ร่างกายมนุษย์เนี่ยนะคะ กับการที่เราจะขายของ S E L L มาดูกันต่อนะคะที่คำว่า cite C I T E cite ที่แปลว่าการอ้างอิงหรือว่ากล่าวถึงนะคะ หรือว่าจะเป็น S I T E site ที่แปลว่าที่ตั้งหรือว่าจะเป็นสถานที่ค่ะ แต่ระวังด้วยนะมันจะมีคำว่า sigh S I G H ที่แปลว่าการถอนหายใจ หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยเช่นเดียวกันผู้สนับสนุนใจดี True Visions Group CT Bright Holdings See you again next time สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ